เหมือนปัก ไม่เจอกันได้นะ
ไวจัดอะ
นี่วันนี้ไม่เอากันเลยวะ เจอทีนั้นไม่เอากันเลยวะ โดนเหมือนกันนะเมื่อกี้แวบ
ไอ้เท่เจอทีมเมื่อกี้โยนเลยนะเว้ย
ๆใช่เหรอ
เออเดี๋ยววิ่งไปทิ้งลาย
มันเข้าเร็วใช่ไหม
วิ่งเออเดี๋ยววิ่งไปทิ้งลายให้เออแต่ไอเบสอะขึ้นหน้าไม่ได้เพราะไอเบสมันจับบอลไม่ได้
เข้าเร็วใช่ไหม ใช่เก็บบอลไม่ได้เก็บบอลไม่ได้อ่า
ใช่ คือเมื่อกี้ที่มึงทิ้งลายไปมันมีจังหวะที่เบสเก็บบอลได้เก็บบอลแต่ว่าเก็บบอลไม่อยู่แสดงว่ามันทิ้งลายได้ มึงทิ้งหลังลายนะเราเจอทีมนั้นอะ
แต่แก้วค่อยๆแก้ว เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย
<laughs> ดุยตูดแล้ว อุ้ยดุยตูด สวย ทีมเรา มันมี6ทีมไงวันเนี้ย พอแล้วเฮียไวเกิน ใช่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 
โอ้ยเกือบเข้า
เจ๊ทีมกูแม่งไม่ครบด้วย กูเลยต้องรวมกับไอ้ฟาร์ม
ดีแล้ว เอ็กกันไงผมยังเอ็กเลย
ตีอะไรอะล็อกมงเลย ล็อกมง
ผมยังเอ็กกับจานต้นเลย
เด็กเสียสีแม่งน่าจะเคย
ไม่เคย
หอมสูง
ผมไม่ค่อยสนใจเลย
เบสเดี๋ยวมึงเล่นริมให้มึงเล่นริมไปเลยเดี๋ยวกูกลางแล้วมึงโยนนะทิ้งลายนะไม่ต้องเลี้ยงนะ
ได้นะแบบ
ตวัดขึ้นมาเลย
ต่อบอลใช่ไหม
ไม่ต่อตวัดลายขึ้นมาตวัดขึ้นมาเลย พอล็อกพอแย่งได้ตวัดขึ้นมาถ้าเจอทีมนู้นนะถ้าทีมอื่นก็ช่างมัน
แบบตวัดขึ้นหน้าเลยใช่ไหม
ได้ตวัดทิ้งมาให้กูเห็นกูก็ทิ้งมาให้กูเลย
ได้นะ
อุ้ยเฮียนอน ช่วยนอนหน่อยเร็ว
เดี๋ยวนอนตายแล้ว
โอ้นอนเหนียวจัด
เฮ้ย ไอ้เฮียฟอร์มดีจัด
ไอ้นอนเหนียวจัดเมื่อกี้
เออ พี่อุ้ยไม่ไหวเปลี่ยนผมได้นะพี่
พี่ยิงซ้ายด้วยไม่เอาจังหวะ ถามว่าผมถามว่าวันนี้ก็มา ถามทำงานไหม ผมบอก อยู่ชั้นไหนอะ
เข้าเหรอ
วันนี้ก็ไปสอบดี2 ทุ่มกลับบ้านบอกไม่ได้เตะบอลนะ
ไม่เดี๋ยวสักพัก ไปดิ
โอ้ถ้าเย็นชาขนาดนี้แล้วเขายังอยู่แสดงว่าคนเก่าน่าจะหนักจัด
เราไปฟังแล้วว่าทำไม
เดี๋ยว ตัดความนี้นะ
หนักเลยหนักค่อยเผยท่าแท้
ที่เดียว ฟิน เบื่อก่อนค่อยๆหน้าแฉะ
3 ชั่วโมงตอบที
โคตรเลวอ่ะ
โอ้นอน
ไม่ชินอ่ะไม่ดีนะเพราะว่า ชินกับตัวคนเดียวไปแล้วไอ้เหี้ยพอมันมาคุยอย่างเงี้ยแม่งรู้สึกแปลกๆ ทัด โอเค คุณค่าด้วย เยอะแยะนะ
เล่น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  โอ้ยเหี้ย
ไปแล้ว
เกือบแล้ว เฮ้ยเกินไปท่านี้
คือ skill นี่ นอนสิงลูกก็
มาสิง
นี่
จิ้ม นั่น
โอ้โหนั่น
โอ้โหเราก็ไม่เอาอยู่แล้วรู้อยู่
เหลือ1 นาที
แต่ว่ามันเหลือเนี่ย จะรับกูก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวกูยาว ใครถึง ใส่หัวเลยเหรอ ใส่หัวเลย เฮ้ยเอาดิ นี่ไงสั่นมือนะมือนะเมื่อกี้
เอ้ย โอ้โหมันพาทัวร์เว้ย <laughs> พาทัวร์พาทัวร์ สองหลัง สองหลังสองหลัง
ยิงยิง
เฮ้ยเข้า
ดีแล้วพี่ตูน ไปแล้วบราซิล สับสับสับเฮ้ยกลางโล่งเกิน ลงเลย